กามาตำส้ม
ต้องสวัสดีเห็นนี้
สวัสดีไม่เป็นไรสวัสดีเพื่อนๆ
บอก สวัสดีครับ
<laughs> ตำส้มมาเอาไอ้พริกมาใส่
อันยังอ่ะ
มากินด้วยกันจ้า
พอยังพอยัง
พอแล้วมันจะเผ็ดเกิน
เอาแซ่บๆเด้อ
จ้า
กระเทียมด้วย เทียมนี่บอก
จ้ามาผ่อนคลายกันวันเนี้ย
เอา อ่ะตำเลย
เอาใส่
โอ้
ตำเลย
โอ้
เลย
ถั่วละ
เอาด้วยสเตอร์บอก
เอาใส่ละ
หัวใส่ด้วย
ตัวใส่ก่อนสลัดไปเถอะ
คนมาสักหน่อยเลย บักสองบัก
โอ้ยยังมาหอมเลยมั้ย
หอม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 
ขยะอยู่เพดู
ส้มน่ะ
ขยะอยู่เพดู
โอเค ทำหน้า ใส่เลยบ่นี่ใส่เลยบ่
ใส่เลย ใส่เลย
ของผู้หญิงโลกสุด
อันนี้มาตามมาแน่แน่ตำ
เอา มันเป็นเคล็ดแล้ว
อันนี้ซื้อมานะ
ซื้อไอ้โอ้แหละ
ร้อยแซวปะนะ
120 บาทอุ้ยนึกว่า10 บาท
ร้อย
บอกให้
เขาขาย 10
แซว
บอกให้
บาท10 บาทจะไปซื้อที่ไหน120
บอกให้นะ
เอากินมันนะแกต่ำไปนะ
โอ้โห
ใส่เลย
อ่ะ ใส่ไปเลย
พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
เอา
หอมไหมหอมไหม
หอมหอม
อ๋อหอมไหมหอมไหมหอม
หอม
นั่นเลย
หอมด้วย หอม
อันนี้ใส่บ่
ใส่เลยมีอะไรใส่เข้าไป วันนี้เป็นวันพักผ่อน
ใส่บ่ต้องเยอะแต่ใดเนาะ
โอ้โห ได้1 ล้านได้ใส่มายังเยอะจัง
มันเป็นอย่างเสียแล้ว
ไม่มีเสียแล้วใช่ไหม
ห่วย
ไม่มีเสียแล้ว
ใส่ไปเลยน้ำปลาร้ามาใส
ห่วยหอยจุบ่
มีอะไรก็ใส่เข้าไป
เอารถ
ใส่ไปห้าตัวไปห้าตัว
เอา
ปลาร้าปลาร้า
หมวกให้ผมดู
มา ใส่ปลาร้า เยอะไหมเยอะไหม
โอ้ ยหอมอ่ะ
หอมไหม
โอ้ยหอม
เย็น
โอ้หอม
หอมอ่ะ
หอมปลาร้านะแม่หอมคน
เยอะ
เอาอันนี้ใส่นะใส่เลยบ่
อย่างเฮ้อมันเหม็นติดมือ
ใส่ไปเลย อีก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 
เอาค่ะ ห้าหอมอ่ะจะไป
มาเสร็จมาเสร็จ
ตัวตัว
กำ
ตัวตัว
เอาตอนใส่ตัวบ่
จะไปกำ
ตัวตัว
ห้าหอม
ตัวเนาะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะแซ่ติดมือ
โอเค
มะนาว
ไม่เอา
มันแซ่บติดมือ
มะนาวมะนาวมะนาว
เนี่ยมันแซ่บป่ะน่ะ
โอ้โหหอมหอม
หอมบ่
สงสัยขัดมะนาวแล้วกูว่า
สงสัยมะนาวไม่มีนะเธอ
นาน
มีไทยรถไทย
จ้าไหน
นี่แหละ
รถไทยรถ
เอามาแล้ว ในใต้น่ะ
อยู่ไหน
อ๋อนี่ไง
เหรอ
โอ้เดี๋ยว
มีดมีป่ะ
ก็ฮะโอ้ถูกแล้วจะได้ฮะน่ะฮะ
กระเด็นใส่ตา นี่ไงมะนาวมีดมี
มีดกูมี
อ๋อมีบ่ เดี๋ยวขอตำบ้างดู
อ่ะ
ไอ้แก้วไปยังอย่างเดียวเนี่ย ขึ้นมาได้ป่ะแก้ว
นั่งมังด้วย
แซ่บแซ่
โอ้ยหอมเด้อหอมเด้อมาตำที่ไหนก็มาตำส้มที่ไหนก็
บ เขื่อนแม่เขื่อนแม่ลำพันเนาะ
แม่ลำพัน
แม่ลำพันแพแม่ลำพัน
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านวังหาตำบล
หมู่
แม่เราพันที่ไหน
ตลิ่งชันหมู่ 2จ้าเชิญเลยนะคะ
เป็นมีแพฮืออันนี้แต่บอกข้างนอกแต่บอก
มันแก้มลิง
ใช่มาเที่ยวแพด้วยกัน
แก้ม
ติดต่อได้เลย
ค่ะ
คนนะลิง
แพนะติดต่อได้เลย
แก้มคน
น้ำใส
แก้มคนนะแก้มลิง
เอ้า จิ้มจิ้มจิ้ม
คนหรือลิงหมาก็ไม่มีสิทธิ์
เป็นยัง
จิ้มจิ้มจิ้ม
โมมีไอ้
โอเคไหม
จิ้มไหมเนาะ
พอละพอละ
จิ้มเนาะ
ชิมเลยอร่อยไหม
เว้ย
พอละมันเค็มหมดเลย
มาจนตก
อืมอืม
นะ
อืมอืม อืม
เขาได้ตั้งตัวนี้ไว้
อืม
เปรี้ยวหน่อยเนาะ
เอาลองเนี่ยดู
แซ่บอ่ะ
มามีแล้วแล้วอะหมด
ไปใกล้
ฮะแซ่บอ่ะ
ขอ ถ่ายคลิปอยู่
โอเคไหม
โอเค
โอ้โห มาที่นี่อะไรก็อร่อย
เดี๋ยว
เฮเลยเฮเลย
น่ากินไหมคะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมากเลย
โอ้ย
ทั้งสวยทั้งอร่อยคนสับก็สวย
หิวอ่ะเร็ว ใจ
อ้าว
นี่เก่ง
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ตำให้อ่อนบอกอ่อนนะเอาไว้
ทำมันยังทำเลย
ตำให้อ่อน
ทำเลย
ตำเอาพอปิด
ไปยุ่งถ้วยพี่มารีไปแล้วแต่